แดุมยฝนตกละทางคินข้าว นนั้นก็กินนะคนนั้นก็กิน,นกินหมดเลยแม่ทำไมหัวเป็นอย่างงั้นหัวฟูน่ะคนตุ้งละทางทุกคนสบายดีตอนกลางคืนกำลังดึกๆตุ้งละทางแต่ว่าสาแล้วเมื่อกี้โคตรแหงเลยแหงแหงออกจากเซเว่นมาให้แหงเมื่อกี้แหงก็ได้นิ้วสาละ ได้มาเจอกันยู่งกันทุกคนสิกินนหาอิ่มเลยปะสิกินนหาอิ่มเลยซาละไรกินซะ <c oughs> อร่อยนั่นนะ่ะอร่อยเกินตรงนี้เป็นที่เขาขายของแล้วก็อันนี้ข้างหลังนี่เป็นห้องน้ำนะทุกคนห้องน้ำของวินมอเตอร์ไซค์นะนี่จะเป็นศูนย์อาหารตรงข้างหน้านี่ก็จะเป็นแบบบ่อนที่ย่างมาตอนเต้า กินกินซะกินให้หมดจะหมดเลยเลยนิดนึงไม่ต้องมองก็ไปซื้อข้าวเหนียวเพิ่มนะทุกคนไปซื้อข้าวเหนียวเพิ่มหัโผล่ไปซื้อข้าวเหนียวเพิ่มยีนรานดิ่กโผล่ไปซื้อ,อยูบนอิม่มละ <c oughs> แหละแซลบอกว่าหัวยุ่งนี่ปล่อยผมเลยนะ <c oughs> คุณแม่อิ่มแล้วอก ด้านนั้นแกจะเสร็จสิ้นภารกิจแล้วร้านนี้ก็จะเป็นร้านประจำนะทุกคนออร้านประจำทุกมื้อเลยก็คือต้องซื้อร้านหลักนะมีข้าวเหนียวม,มูฟฟ้งนี้อยา่างจ่างๆคนที่แบบอยู่ใน ตอนเท่าที่ไม่ได้ขายนะตอนเท่าที่เป็นคนอื่นขายนะติดคนเขาบอกว่าฝนตกแหงแต่ว่าไม่ได้พากันย่างมาทางกันนะทั้งสะพานทา้งถึงเนาะพากันลืมซูก,กันเลยย่างอยู่ทางด้านรอรอเอาพาไปแนละ้วคู่นั้นไปแนละ้วน้อยก็ลืมล่มเนาะก็เลยไปครับช่องบนส่วนน้องตาลคือล่มเพราะว่าบ่มีคู่ลืมล่มมาคือกันไะอิ่มละ ไปเมื่อทุกคนรอบสีแสบตามากเลยลอะรอบแบบป็นสีเกียสีเดี๋ยวปเจอกันดูเหมือนนะทุกคนสบายดีตอนเช้าทุกคนเมื่อคืนหลังจากแข่งฝนกลับมาเมืงทุกคนน้ำท่วมบ้านตอนเช้าิต๊นมือมืดคืนน้ำไหลบรทันน้ำท่วมบ้าน เตียงเมื่อเกิบเข้าอีน้องนุดนุดอยู่ในสันเมื่อไงโอ้โหซัดมาไก่ขานาดน,นี้จนว่าเข้ามาห้องในบ้านได้ไหมตัดน้ำเพิ่มบ้านโอ้รักนุชจะไปเทำงานอะไรนี้ทุกคนต้องเปียกแ,แน่เลยอ่ะโทษอใสอ่แตะไปแล้วสนันึนเนาะนวันนี้แบ เมื่อคืนนี้เก็บของชิมแมลงซ้ำจังละสุดสอยแล้วนี่ทุกคนมา,นะมาลงมาแมลงขึ้นมาเต็มเลยแน่ๆเลยทุกคนเวลาน้ําท่วมเป็เวลาน้ำท่วมเ,เวลารถผ่านไปผ่านมาขึ้นมาท่อนี้เลยนี่ล่มนถทุกคนอื แสดงว่าเมื่อคืนนี้ขึ้นเนาะฮอนนี่ยทุกคนขึ้นสูงกว่านี้อีก้าสิไปให้งานเะาได้บันเน,น่ตกเมือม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 ่อคืนน่ะเพรสั้นกะน้ำไหลทันนี่น้ำไหลบ่ทัน,น,น,ทนอนน,น้ำลงแล้วทุกคนตอนที่ ตอนนั้นที่นุชต,ตื่นมา6โมงครึ่งนะทุกคนตอนนี้น้ำลงละเฮ้ยโล่งใจนึกว่าจะได้ลุยน้ำไปทำงานแต่ก็ยังขะมันไปเล็กน้อยเนาะนึกว่าจะได้ลุยน้ำไปทำงานซะแล้วเฮ้อโล่รอขี้ว่าอาบน้ำอยู่ทุกคนหัวฟัดหัวฟูเลยนุชตอนนี้ ดีตอนส่ห้องนึ่งทุกคนตอนนี้แต่งตัวออกมาแล้วย่างมาแล้วนึวกว่าจะได้ลุยน้ําไปทํางานแต่ไม่ได้ลุยน้านํามันลงแล้วฝนก็นตกนี้ๆอยู่ตกเมือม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 ่อคืนน้ำมันก็เลยท่วมพา,าไดฟ้าไปเก็บหานเนาะพาไปเก็บหานอันวันนี้มีฉีดฉีดเมื่อวานนี่เนาะเก็บเมื่อวานนี่แล้วมันมนี้เก็บของเดินย่างไปเก็บของวันนี้นะก็เดียยว้เจอกันตอนแรง ดอหรือเปล่าเอ <c oughs> อากาศดีดีแต่ว่าฝนมันยิบอยู่แบบนีอ้อากาศน่านอนขนาดเลยอากาศน่านอนมากทุกคนวินก็มีนะแต่ไม่มีตังค์ทุกคน <c oughs> ปลายเดือนแล้วว่มีเงินว่าเวลามันยังได้อยู่เนาะก็เลยย่างไปเวลายัางทันอยู่ก็เลยย่างไปเนาะ แต่ก่อนนะไปเสาแต่ว่าเดี๋ยวนี้นะไปตอนใดก็ได้แต่ว,ว่าต้องให้เกินเวลาง,งานนะทุกคนวะยังนี่ไปตอนใดก็ได้แต่ว่าต้องให้เกินเวลาง,งานเป้ะวิวหน้านอนขนาดเลยเสียดายมือที่นุ้นยุดโต๊ะแค่ตอนตอนเที่ยงตอนเที่ยงที่นูนไปนูน่นไปสถานทูตเนาะตอนนี้เมื่อนี้ก็มีคนยุดเด้อทุกคนเมืม่อน,นี้เมื่อนี้ก็มีคนยุด วันนี้ก็มีคนยุตแต่ก่อนท่านยุตหน่ะสิบตอนยุตก็สิให้ไปนะแต่เดี๋ยวนี้ข้าเจ้าก็ได้ให้ไปละแต่ก่อนสิสิทธิ์แมลงสิให้เงินคนละหนึ่งร้อยแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ให้ละนี่เอาผิดทางนิดนางก็ได้อากาศชื้นๆเนาะน่านอนมากเลยอะอากาศดีดีอากาศน่านอนแต่เดี๋ยวนี้ข้าเจ้าไม่ได้ให้เงินข้าเจ้าก็บอกว่าวันยุค่ะ คนยุดไม่ได้บอกเรอกนะคือว่าอยงนี้่ไปแล้วปั่นยุดกันเลยว่าอยงนี้ผ่าไปนะแต่ก่อนท่านคนยุดก็ต้องไปโอเคเดี๋ยวน้นขอขกอต่อไปทำงานก่อนด้อทุกคนโอ้ยเสียงนกเข่าหอ สบายดีสบายดีสาวของท่านมาหลายหลวันแล้วทุกคนน,นี่นูดูบานทุกคนสิพามาต้นนี่เลยไฟตัวที่มันซอดเนาะตัวที่มันซอดแล้วกับตอนนี้อันแปลงได้แล้วแปลงนี่คือบนไปรจ้างช่างนะเฮดเองเนาะคือแฟนของนางเนาะก็คือเต้เตยเนาะกระเจ้าแปลงเราได้ปุ๊บ,บม,มันได้มันเป็นนั้นน่ะมัใช้ให้เปิดมาทุกคนใส่ได้แล้วตอนเนี้ย ปกติจะแบบว่าเฮ็ดกินดำมืดหรือว่าบรเิเฮ็ดประมาณส่องเสมอเนอะนี่ก็คือม่องนีนน้ำเบเกอร์มันม่องนี้ที่มันดันมันนั่นที่มันดับนี่ก็คือตรงห้องน้ำไหมทุกคนปักอันนี้เนะี่ยมันเป็นปวกเลยนี่มาทุกคนมันเป็นปวกมันปวกเขาแล้วเขาเจ้าแเปะเรางัดเราได้บุ๊คคืองัดเข้าไปทางในนี่มันจะปวกล้วอะค่ะงัดเราไดกับบุ๊คแล้วทีนี้เราก็เลยไปซื้อย่างมาเจกะเจ,จากแจก๊กแล้วได้เมียเพินเ่นวอา ก็ลตอนนี้มีไฟแล้วเอ้มีไฟแล้วเนนๆะมีไฟแล้วนะทุกคนปกติสิเฮ็ดกินดำมืดเนาะเนี่ยเข้าไปบนเนม,มื่อวานนี่เขาหยุดกันมาแจนนี่ยัอคัวก็ได้คัวน้อยๆอันนี้ก็คือหม้อเฮ็ดกินตลอดคัวเล็กมากฝนตกคือเจ้าบอกว่าขาเจ้าเฮ็ดอันพนังบ้านแล้วเนาะแต่ว่าฝนกันย่งหัวถ้ามันตกหแหงๆก็คือหัว ตกแห้ง,หงก็คือเปี้ยงไม่ถือเก่าทุกคนแต่ถ้าตกโบแห้งมันบ่เป็นอยังเนาะบอเล็ดกินเอาในข้างบ้านก็เจ้าเฮ็ดกินก็นได้ยินเนาะมันที่มีแบบนี้ด้านได้ยินเนะาะก็เจ้าคือบ่ปิดเมื่อนะนรกระบะหัวกันบ้านนะทุกคนฝนตกทุกมื้อช่วงนี่ะบ่ได้ไปไสดอกตกเสาแรงเสาแรงจนน้ำท่วม,มนี่เนะะาะก็ย่าน้ำท่วมอยู่กันคุณลุงในหมู่บ้านบอกว่า,วา คุณลุงบอกว่าอันเก็บของด้วยนะเดี๋ยวน้ำขาเจ้าแบบย่านน้ำท่วมอ่ะตักซักผ้าไว้ใจมืออม่อไรยังบ่แห้งเลยทุกคนเมือม่อเช้าเมื่อเช้านี่ก็มีคุณลุงพี่เปิ้ลน่ามาเรียกนุชก็ไม่ตื่นอลยทุกคนเพราะว่าเมือ่อ,อวานนี้ชายเดียวชายเดียวคู่เดียวจนว่าเจ็บแขนลูกค้าเยอะมากวันจันทร์เท่าไรน,นี่นุชที่เป็นลมลูกค้าหลา บ่มีคนโซ่อย่างงี้ให้ทุเดียวตำเองจัดเองเล่นเป็นหวาขายดีมากวันนี้ก็เป็นวันพักผ่อนทุกคนหิวข้าวมากเลยยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินหิวทุกมืออแต่ว่าตกบไม่ได้แหงปันไดแหงแต่มื้อนั้นที่อยู่น้ำท่วมเนาะแล้วก็ทุกคนเราจะให้ดูลุก <c oughs> ไปหยิบไปนี่ัมานะ ดอกไม้เอามาปลูกแล้วมันออกมันออกจริงๆนะมันออกงอกดีคิดว่ามันเหี่ยวนะรู้มันจะโตมันเดี๋ยวมาดูกันอืทุกคนอันนี้ต้นลำใหย่นะนุ๊ก็กินแล้วนุ๊กก็มาวางไวน้ดะ้ทุกคนมาวางไว้แล้วมันก็ออกอะไรอ๋อมันเป็นรากด้วยอ่ะเอ้ยอุ้ยทุกคนพึ่งหู เอ้าทำไมมันมีรากด้วยอะอันนี้ใบมันจะซื้อได้นี่ใบมันร่วงลงมานี่ก็คือใบต้นเซธีของนุชเองนะทุกคนสวยเนาะมีอยู่มาตั้งแต่นุชยุดโควิดปีแ,แรกๆหรือก็เลยซื้อต้นละสาวบาทของต้นเจวไม่รู้ไปไหนลนะเอ้าทำไมมันมีรากอะ,อะนี่คือต้นลำไยอันนี้เนี่ยนยมังคุดนะทุกนุชเกะก,กินแล้วก็เอาเม็ดมันมาวางไวซ้ซื้อๆแล้วมันก็ออกมีนี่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 อันนี้ต้นดอกไม้ นี่ก็คือหักต้นดอกไม้ทุกคนอันนี้ก็ต้นอะไรไม่รู้นะทุกคนนุชเห็นมันสวยดีเห็นมันงามดีมันอยู่ในกระถางแล้วมันก็ขึ้นเองงามดีต้นดอกไม้นี่คือเดดจากันข้างทางมาแลวมันเหี้ยเหี่ยนุชก็คิดว่ามันซิบอ่อกเนาะเดชจะไปปลูกที่ทางดินของพระเจ้าทางนอกว่ามันจะขึ้นไหมภูมิใจในต้นนี้มากเลยนุชรักมากเลยที่เรายังอยู่อันนี้ต้นวานหางจอร์เขก็ยังอยู่ เอามาจากบางบัวทองเอามาจากบ้านพี่ปานะทุกคนตอนแรกคิดว่ามันจิบอยู่แล้วคือต้อนไม้นี่ตั้งแต่นุ้สือตั้งแต่แอนตอนโควิดแรกๆอนะทุกคนน้องก็ยังอยู่เนาะยังอยู่กับเราตอนนี้ฝนตกเลยมันนี่ก็ได้ตกปลป่อยๆปลป่อยๆยุตนแรกตกหนักไปแล้วตกหนักไปแล้วดูฟ้าอึมคึมมากนะทุกคนโอ้แต่สกินข้าวกบหยั่งนน อันนี้ก็ตากผ่าเต็มอยู่บ่มีหอนมองตาบ่มีมองตากหอดบอ่แห้งจังนะยังไม่ทันไรเลยหยิวข้าวซะแล้วเรา <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนเพลงตอนนี้เนาะไ้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดอ้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้นุ่นนำเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ลาลาไปก่อนเน้อและก็อย่าลืมบอกกดคําโฆษณาโน้ตเด้อคลิปนี้ก็ลาไปก่อนเน้อ,นอสบายดี